ร้าไม่ใส่น้ำปลา
ใส่นิดเดียว
เออ
เอาตายไปหนึ่งนะ
แล้วแต่
ตอนนี้มีคนตายไปหนึ่งคนนะครับ
หมอแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะแล้วแต่
ขอให้ไอ้เฮียนี่ตายให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ พี่โนดมากับเพื่อนตำรวจเยอะๆเลยค่ะ
หอมมากครับหอมมากหอมมาก
แล้วสูตรใครสูตรมัน
หอมมากครับหอมมากหอมมาก รัตนา เป็นอะไรตอนนี้ตายไปหนึ่งฮะตายไปหนึ่งครับตายไปหนึ่งคน
ไอ้เฮียนี่แหละเดี๋ยวพี่โนดพี่ศักนินมา
ตายไปหนึ่งแล้วฮะของเราตายไปหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวก็จะบังเกิดขึ้นพระสงฆ์ คนบ้านเหนือบ้านใต้รวมตัวกันเลยจะมาแอบยิงไอ้นี่
นี่ปูฮะปูตัวใหญ่มากครับ ปูตัวใหญ่มากครับ เรารู้จักแต่ปลาซิวฮะนี่ปูซิวครับนี่คือปูซิว นี่คือปูซิวครับ อะไรวะ มะเขือเทศ มัวนะฮะกูไม่รู้ใส่
มะนาวด้วย
เฮ้ยผมตำมะม่วงไม่ใส่มะนาวพี่เปรี้ยวแล้ว
ใส่นิดนึงนะใส่น้ำปลาแล้ว
ไม่เอาไม่เอา มะม่วงผมเปรี้ยว
เหรอ
แน่ใส่ถั่วฮะ ใส่ถั่วด้วย ใส่กุ้งไปด้วย ใส่แม่งทุกอย่าง เดี๋ยวจะให้รัตนากินด้วย
กูไม่กินนะ กูเผ็ดปากมาก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เดี๋ยว
หมอทำให้เผ็ดน้องทำให้เผ็ด
แน่แน่
ตำไทย
มันไม่
แน่แน่
ตำไทยตำไทย
เผ็ดนะกูจะเอาปากหน้า
ตำไทยมันต้องออกหวานเปรี้ยว
หน้าด้านเดี๋ยวบ้านเมืองกูจะมากันหมดแล้ว พระสงฆ์จัดการ
ตำไทยมันต้องออกหวานเปรี้ยว
ใส่ถั่วเยอะๆใส่ถั่วเยอะๆ แฟนพี่ชอบกินมากเลย
เออนู่นกินบนแฟนผมมัน
โอ้โหกินเหงื่อแตกแล้วฮะกินเหงื่อแตกแล้วกินเหงื่อแตกแล้ว
<laughs> ลูกผมนี่ถ้าคนอื่นตำไม่กินนอกจากผมตำค่อยกินลูกผมอะ
นี่นะฮะเดี๋ยวดูก่อน กูไม่รู้รสชาติเป็นไงวะกูไม่ชิมเลยเว้ย
เอาไม่แสดงว่าไม่ใช่ฝีมือใช่ไหม
ไม่
ผม
นานๆตำ
ผมไม่ต้องชิมเลยผมมันตำ 20 ปี
ไม่อันนี้ ดูน้ำนะเนี่ยรู้
ถ้าชิมเมื่อ100 ครกทำไงอ่ะ อร่อย
อร่อยจริงฮะอร่อยจริง
เออ หมอต้องโรยกุ้งข้างบนด้วยนะหมอมันสีสัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปลืองเปลือง
<laughs> ไม่เปลืองมันสีสันมันสวยถ้าตำไทยอัน
นี่
เออ
เหงื่อแตกแล้วน่ะ
เหงื่อแตกเลยผมตำ
ลองแดกก่อนนะผมลองแดกก่อน
<laughs> แรงกัน
ลองแดกก่อนก่อนให้รัตนาแดก
กูไม่กินแล้วนะ เดี๋ยวกูจะเอาพี่โนดแล้วพี่โนดมาแล้ว เดี๋ยวถึงเจอกันนะ
นี่แกตำแบบตำไทยตำไทยออกหวานนิดนึง
ไม่กินแล้วนะ
ตำไทย ตำไทยคำหนึ่ง
ตำไทยออกแบบตำไทยหมอตำไทย
ไม่ไหว
ตำไทยตำไทยอันนี้ตำไทยไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่กินหรอก
แต่ชิมคำหนึ่ง
พอละ มึงทำกันอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็จะมากันเยอะ
มาทำไมตำส้มตำไปจับทำไม
ไอ้เหี้ยพวกนี้เนี่ยพาจัดการ โอ้ย
ไม่ได้เผ็ดเลยแก้
แกล้งเจ๊จะไม่กินถึงลิ้นที
อร่อยไหม
เผ็ดน่าดูเลย
โอ้โห อันนี้ไม่ได้เผ็ดเลยรัตนาเอาให้เมียมดู
อะไร
โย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  อันนี้คือ ดูนะครับ ตำมะม่วง
พระนำตำรวจให้มาเลยค่ะเพื่อนพี่โนดเยอะๆมากันเยอะๆเลยค่ะ
ยำมะม่วงตำมะม่วงครับ อร่อยมากเพราะเราใช้น้ำปลาร้าเกรด A ของดรพีนะครับ
ด็อกเตอร์พี
อร่อยจริงฮะน้ำปลาร้ายี่ห้อนี้อร่อยจริง อร่อยนะ ตอนนี้แฟนพี่เขากินแบบเผ็ดมากเลย อ่ะเอาให้ภรรยาผม เดี๋ยวผมจะตำ ธรรมดา
เออทำไมตำปลาร้าธรรมดาเลย
ตำปลาร้าธรรมดา
อ่า
แต่จะนี่นี่กิน
โอ้
พระลงโทษไอ้แม่เย็ด
เองตำกินเอง
ต้องแซ่บแซ่บตอนนี้หมอเขาว่าตำ
อ่ะพี่ตำเลยพี่ตำด้วย
ไม่เอาพอแล้วผม
ไม่ตำมาให้คนอื่นกินไง
ใครกินอ่ะ
ชื่อนี้มันกินกันนะ
อะไร
เอาเลยตำเลย นี่โยถ่ายพร้อมกันเลย
เอาเผ็ดไหมครับคนจริงๆนะ
ตามไปเลยนะพี่
โอ้เราตำ
เดี๋ยวให้รัตนากินไง
ไม่กินแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้ยังไม่กินแล้วเผ็ด
แน่นหน้าอกมากเลยนะ
โอ้ผมตำเดี๋
มึงทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดมาแอบยิงมึงคนแถวนี้ก็กวักมือเรียกกูแล้วกูถือปืนด้วย
ยวบอกพ่อกด นั่นให้ เยอะแยะ พี่น้องผม
ใส่กุ้งด้วย
20 นาทีผมตำได้10ครกอ่ะหมอ
นี่ฮะ
ก็ไปกิน
ช้อน ตอนนี้ตายไปหนึ่งคนนะฮะตายไปหนึ่งคนแล้วตายไปหนึ่งคนนะตายไปหนึ่งคนแล้ว
เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจมา
ใครมาใครไม่รู้แต่รัตนาตายไปหนึ่งคนแล้ว
เธอมึงนี่แหละ คนบ้านใต้เขาพูดกันอย่างนี้นะ
ไม่รู้ว่ารัตนาตายไปแล้วหนึ่งฮะ
พระจัดสรร
บอกก็ยัง อร่อยเหาะฮะอร่อยเหาะ แตกในครกเลยฮะ
น้องเด็กกินแบบนั้นนะหมออร่อย กินในครกไปเลย ใครไม่กินนะหมอใคร
แต่ละจานเลย
โอเค
นะเลียดิ เลียดิ
ไม่ไหวแล้ว
เลียดิ
เจ็บผิดหมอเจ็บผิด
แกไม่เผ็ดแกแกล้งนี่ฮะ
เหรอ
เผ็ดมาก
มาก
นี่ อร่อยจริงฮะ อร่อยจริงฮะ
ครับผม
ได้ อร่อยจริงไหม นี่ไม่รู้
มา
รอละนานครับยัง เดี๋ยว